สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองเกี่ยวข้องกับ Manchester United นะฮะ ติดตามกันได้นะครับทั้ง2ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคมากันที่เรื่องราวเรื่องแรกนะครับก็เป็นการเก็บตกนะครับในแมตช์อุ่นเครื่อง2นัดรวดที่เราเนี่ยพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ แบ่งกันเป็น2ทีมด้วยกันนะครับ2ครึ่งหรือว่าโดยรวมก็คือ2เกมนะครับ เกมการแข่งขันเนี่ยมีอะไรที่เอามาพูดถึงกันบ้างนะครับก็จะมีในเรื่องของการจัด นักเตะตั้งแต่นัดแรกแล้วก็นัดที่2นะครับรวมทั้งคนทำประตูแล้วก็เดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของประเด็นหลังเกมว่ามีอะไรพูดถึงกันบ้างนะครับ ซึ่งมาเริ่มกันก่อนนะครับจริงๆนะ แมตช์กระชับมิตรหรือว่าแมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยจริงๆเราต้อง เตะกับทางสโต๊กซิตี้ด้วยนะฮะแต่ว่าเราก็ทราบกันดีว่าผู้จัดการทีมของสโต๊กอย่าง ไมเคิลโอนิลเนี่ยนะครับมีตรวจในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็ผลเป็นบวกนะครับก็เลยทำให้ยกเลิกเกมนัดนั้นไป แต่ทีนี้พอมาพบกับเวสต์บอมเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็จัดการแบ่งเป็น2ทีมไปเลยอย่างที่ผมกล่าวไปช่วงต้นนี้นะครับซึ่งเกมวันนี้ที่มันน่าสนใจก็คือว่า เป็นเกมที่บ็อกบาร์นะครับบ็อกบาร์แล้วก็ทางบรูโน่ลงเล่นพร้อมกันนะครับ นะ เดี๋ยวก่อนที่จะบรรยายกันว่าใครทำประตูเนี่ยเรามาดูในเรื่องของรายชื่อ11ตัวผู้เล่นก่อนนะครับเกมแรกเนี่ยใครลงกันบ้างนะครับ เกมแรกนะครับก็จะมีในส่วนของโรเมโรนะฮะเป็นผู้รักษาประตูเดียโก้ดัลโลนะครับแบ็คขวา อาร์เซลตอนเซเบ้จับคู่กับเอริกบายี่แบ็คซ้ายเป็นแบรนดอนวิลเลียม กลางเนี่ยนะครับเป็นเนมายามาติดบรูโน่เฟอร์เดสบ็อกบานะครับแล้วก็ เมสันกรีนวูดเป็น กองหน้านะครับเป็นแนวรุกแล้วกันแรดฟอร์ดแล้วก็อันโตนี่มาร์เซียลคือ จัดเต็มนะครับครึ่งแรกเนี่ยจัดเต็มเลยฮะอาจจะมีบางคนที่เป็นตัวสำรองเข้ามาแซมๆกันไปนะครับ แต่ว่าที่เราได้เห็นกันก็คือ มาติดบรูโน่บ็อกบาลงพร้อมกัน3คนแล้วมันตรงกับสิ่งที่เราได้เห็น กับคลิปการฝึกซ้อมภาพการฝึกซ้อมนะครับว่า3คนนี้มักจะร่วมซ้อมด้วยกันแต่ ครึ่งแรกครับกลับทำผลงานได้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมีแรดฟอร์ดมีมาร์คซิยาวมีบ็อกบาบรูโน่ลงพร้อมกันแต่ครึ่งแรกแมนยูแพ้ไป2-1นะครับ เกมแรกเนี่ยบรูโน่ยิงประตูได้นะครับเป็นประตูขึ้นนำก่อนที่เวสต์บอมจะมายิง2ประตูนะฮะ ในเกมแรกนะฮะก็คือแมตต์ฟิลิปแล้วก็เคนเนตนะครับจบเกมครึ่งแรกก็ประมาณนี้ 2-1 นะครับแมนยูแพ้กันไปซึ่งในส่วนของทางบรูโน่แล้วก็พ็อกบาที่มีการพูดถึงหลังเกมมันค่อนข้างเยอะเนี่ยนะฮะในเกมชุดแรกเพราะว่าลงพร้อมกันแล้วทำไมมันแพ้นะฮะ ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าถึงแม้ว่าคู่แข่งอาจจะไม่ได้แบบอยู่ในระดับที่สูงก็ตามแต่ ทั้งคู่นะครับก็คือบรูโน่กับบ็อกบาเนี่ยเพิ่งลงพร้อมกันนัดแรกอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วก็อีกทั้งถ้าพูดถึงในเรื่องก่อนหน้านั้นทั้งคู่ไม่เคยลงพร้อมกันเลยครับ บ็อกบาบาดเจ็บบรูโน่ลงเล่น ร่วมกับคนอื่นมากกว่านะครับ แล้วก็ เรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยเราทราบกันดีว่าพวกเขาทั้งคู่เพิ่งมาซ้อมกัน ได้ไม่ถึง2เดือนเลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้น มันอาจจะยังจูนกันไม่ติดก็ได้นะครับหลายๆเหตุผลแหละผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า นี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักว่าคือเราต้องให้เวลาทั้งคู่ลงเล่นประสานงานกันนะครับแล้วก็ทำให้กองกลางมันลงตัวที่สุดถ้าเราอยากเห็น มิดฟิลด์ที่เราคาดหวังเอาไว้ก็คือบรูโน่ลงเล่นพร้อมบ็อกบานะฮะเป็นตัวจริงหรือว่าในแต่ละเกมนะครับนะก็ต้องอดใจรอสักเล็กน้อยแหละให้มันปรับจังหวะกันหน่อยนะครับในเรื่องนั้นนะฮะนี่คือส่วนของครึ่งแรกนะครับที่เราแพ้ไปเกี่ยวกับ line up นะฮะส่วนเกมครึ่งที่2เนี่ยนะครับ แมนยูก็เอาชนะได้ 3-1 นะครับนะเป็นแมตช์ที่2อันเดสเปร่ายิงไป2ประตูนะครับแล้วก็มีอีกประตูหนึ่งก็คือไทชองนะฮะ แล้วเวสต์บอมก็มาตีไข่แตกนะครับ จากคายเอ็ดเวิร์ดนะฮะซึ่งเกมนัดที่2เนี่ยนะครับตัวจริงเนี่ยจะมีดาบิดเดคานะครับมีวันบิซาก้ามีแบ็กไวมีลินเดนเลิฟแบ็กซ้ายเป็นลูกชอนะครับ แล้วก็กองกลางเนี่ยเป็นสกอตต์แบ็กโทมินีมีอันเดสเปร่ามีเฟร็ด ส่วนแนวรุกเนี่ยมีฮวนมาต้าเจสซี่ลินการ์ดโอเดนกาโลนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือ2ชุดที่กล่าวกันมานะครับโดยรวมก็คือ ชุดหลังหรือว่าชุด B เนี่ยนัดที่2เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับแต่ว่าชุดแรกก็อาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์กันหน่อยนะครับก็ต้องปรับกันไปนะฮะ โอเคนี่คือเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันนะฮะทีนี้ 5 ประเด็นหลังเกมนะครับที่หลายๆสื่อเคาะกันเข้ามาแล้วก็ผมไปคัดสรรมาแล้วกันเพราะว่า บางสื่อเขาก็เคาะไม่เหมือนกันนะครับเรื่องแรกครับ ก็คือในเรื่องของบ็อกบากับทางบรูโน่นะฮะเขาบอกว่า คือทั้งคู่เนี่ยต้องให้เวลาปรับตัวครับแล้วก็ทำความคุ้นเคยด้วยกันไปก่อนนะครับ คือก็อย่างที่ผมบอกกันไปแหละทั้งคู่เพิ่งเคยเล่นร่วมกันแบบเป็นจริงเป็นจังนัดแรกเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในเรื่องนั้นนะครับค่อยๆปรับกันไปนะฮะนี่คือประเด็นเรื่องแรกนะแล้วก็เรื่องที่2ก็คือแรดฟอร์ดกลับมาแล้วนะครับนะแรดฟอร์ดกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบเต็มร้อยแล้วก็ พร้อมลงเล่นในเกมพบกับสเปอร์อีกด้วยนะครับแถมทั้งบ็อกบาร์ด้วยอีกคนนะฮะ เรื่องที่3นะครับก็คือผู้เล่นที่สามารถทำผลงานได้ดี ในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้นะครับก็คืออันเดสเปร่าครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเขายิง2ประตูไปนะครับก็ต้องให้เครดิตกันไปสำหรับเกมนัดนี้สำหรับอันเดสเปร่านะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่4นะครับโซชานะฮะโซชาถือว่ามีขุมกำลังที่เต็มพิกัดแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างที่จะจัด ชุดหลักค่อนข้างยากอย่างเช่นกองกลางเนี่ยมีให้เลือกหลายรายบ็อกบากลับมาก็ทำให้บ็อกบามีหนึ่งในตัวเลือกแหละนะครับบรูโน่อีกนะครับเฟร็ดมาติดแม็กโทมินีนะครับไหนจะมีเจมส์การ์เนอร์อีกนะครับแนวรับก็หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซึ่งมันมีตัวเลือกเยอะมากแนวรุกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราต้องมารอดูกันครับว่าโซชาจะจัดชุดที่ดีที่สุดอย่างไรนะครับนี่คือการบ้านด้วยนะครับสำหรับโซชานะฮะ โอเคนี่คือประเด็นที่4นะครับเพราะว่า จากที่เราได้เห็นเกมอุ่นเครื่องเนี่ยมันยังตอบได้ไม่ชัดเจนครับว่าโซชาจะจัดตัวจริงอย่างไรนะครับเพราะว่ายังมีการคละทีมกันอยู่นะฮะ แล้วก็ เรื่องที่5เรื่องสุดท้ายครับก็คือ แมนยูต้องคุ้นชินเกี่ยวกับการเล่นโดยที่ไม่มีแฟนบอลนะครับคือแฟนบอลเกี่ยวไหมในการแข่งขันเกี่ยวครับอย่างเช่นเราเตะในบ้านแฟนบอลมีเสียงเฮเสียงเชียร์มันเป็นแรงผลักดันชั้นดีนะทีเนี้ยแมนยูไม่มีนะครับแล้วก็ทุกๆสโมสรแหละคือไม่มีครับหลังจากนี้นะครับในช่วงโปรแกรมที่เหลือคือสิ่งนี้มันเป็นเรื่องสำคัญด้วยพอไม่มีแฟนบอลบางทีมอาจจะ ไม่มีแรงกระตุ้นแล้วก็อาจจะแพ้คาบ้านเลยก็มีเหมือนกันแมนยูก็ต้องคุ้นชินเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับนี่คือ5ประเด็นหลังเกมนะครับที่เอามาฝากกันนะครับเก็บตกกันไปนะอาจจะช้าไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะประมวลภาพอื่นๆให้ดูกันด้วยนะครับเนี่ยเดนเนเจมก็ลงนะครับ โอเดียนกัลโลนะครับเจสซี่ลินการ์ดฟอสเมนซ่า นะครับมาติดอะไรประมาณนี้นะครับก็คือต้องหมุนเวียนกันนั่นแหละนะครับไม่ได้แบบว่า จะจัดแบบเป๊ะๆอย่างที่ผมบอกมานะมันก็บางคนก็อาจจะแบบเฉลี่ยเวลากันไปสัก เพิ่มเติมสัก20นาที30นาทีก็ว่ากันไปนะครับนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราว หลังเกมนะครับที่เอามาพูดถึงกันนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเรื่องราวอื่นนะครับเป็นเรื่องราว ของทาง โอเลกุนาโซชานะครับตามรายงานที่ออกมาเนี่ยนะฮะจากสื่ออังกฤษนะฮะซึ่งอันนี้ยังไม่การันตีนะครับแต่ผมมองว่าเป็นข่าว gossip ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นข่าววงในนะฮะ เขาบอกว่าโอเลกุนาโซชาผู้จัดการทีมของทางแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะฟันโบนัสก้อนโต1ล้านปอนด์นะครับ หากพาทีมเนี่ยคว้าโควต้า UCL ในช่วงฤดูกาลนี้ได้ นี่คือการเล่นข่าวกันออกมานะครับก็ถือว่าเป็นโบนัสก้อนโตแล้วกันที่โซชาจะได้รับนะครับ โควต้าในช่วงฤดูกาลหน้าเนี่ยมันก็อยู่ต่อหน้าแล้วก็อยู่ที่แมนยูแหละจะทำได้หรือเปล่านะครับจะ รักษาความสม่ำเสมอได้ไหมในช่วงโปรแกรมหลังจากรีสตาร์ทนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับ เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับของสโมสรนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ ซึ่งตามรายงานที่ออกมาครับมีการเปิดเผยนะครับว่าค่าจ้าง ในส่วนของทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยที่ต้องจ่ายเยอะที่สุดถ้านับเป็นสโมสรเนี่ยสโมสรไหนบ้างที่มีการจ่ายเยอะที่สุดนะฮะเขายกให้เป็น Manchester United ครับที่นำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็รองลงมาจะมีซิตี้นะครับ แมนยูเนี่ย มีการจ่ายทั้งค่าจ้างทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ค่าจ้างนักเตะรวมๆกันแล้วเนี่ย352 ล้านปอนด์ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซิตี้315 ล้านปอนด์นะครับเป็นอันดับ2อันดับ3เป็น chelsea อันดับ4เป็น Liverpool อันดับ5เป็นอาร์เซนอลอันดับ6เป็นสเปอร์นะครับ นี่คือ เรื่องราวที่มีการจ่ายค่าจ้างนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเราทราบกันดีว่า นักเตะทีมเราเนี่ยค่าเหนื่อยมันสูงมากนะครับทีมงานอาจจะไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่านักเตะเนี่ยค่าเหนื่อยโดยรวมมันสูงมากจริงๆแล้วก็ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าแมนยูเป็นทีมที่จ่ายค่าเหนื่อย เหมือนกับ จ่ายแบบไม่อั้นนะครับคือนักเตะขอมาเท่าไหร่พร้อมที่จะประเคนให้แตกต่างจากทีมอื่นๆนะครับที่มีการแบบว่าบีบค่าจ้างลงมาหน่อยไม่ให้เพดานค่าเหนื่อยมันพุ่งสูงเกินไป ยกตัวอย่างง่ายๆกรณีของทางซานเชสเนี่ยซานเชสขอมา 400,000 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จ่ายเต็มพิกัดไปนะครับนะ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่แปลกใจครับที่จะรั้งเป็นอันดับหนึ่งนะ แล้วก็เรื่องราวของริโอฟีนานนะครับล่าสุดเนี่ยริโอฟีนานก็ออกมาแสดงความมั่นใจครับว่าสโมสร Manchester United เนี่ย มีศักยภาพแล้วก็ความมั่นใจที่ดีขึ้นมากหลังจากที่มีการระงับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นะแล้วก็หลังจากเนี้ยแมตช์ที่เหลืออยู่เนี่ย ริโอมั่นใจว่าแมนยูสามารถ เอาชนะทุกทีมได้หรือว่าสามารถคว้าโควต้า UCL ได้อย่างแน่นอนนะครับหรือว่าช่วงชิงอันดับกับทาง chelsea หรือว่าข้างบนนั้นได้นะครับนั่นคือมุมมองของริโอฟินานนะครับนะ ที่พร้อมแบบเต็มพิกัดแล้วนะครับสำหรับแมนยูนะ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทางมาคัส แรชฟอร์ดนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลนะครับในเชิงแบบมีความสุขมากนะครับหลังจากที่มีการรื้อสนามไปนานมากนะครับแล้วก็กลับมาลงสนามได้กันแบบเต็ม 100% แล้วในตอนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับดีเนลสันครับตามรายงานล่าสุดนะฮะอันนี้ก็การันตีได้แล้วนะครับเพราะว่าเดอะการ์เดียนก็เล่นกันเข้ามานะครับดีเนลสันก็จะได้มีการอยู่กับเชฟฟิลด์ไปจนจบฤดูกาลนะครับหรือว่าแมนยูเนี่ยยินยอมให้ ทางเชฟฟิลด์เนี่ยสามารถยืมตัวได้หรือว่าขยายสัญญาการยืมตัวกันได้นะครับหลังจากที่สัญญา ดั้งเดิมเนี่ยมันจะหมดในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับแต่ก็ขยายไปอีกนะครับโอเคครับก็เป็นเรื่องราวดีๆกันไปเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรายานเชอร์กี้นะครับเป็นกองหน้าดาวรุ่งวัย16 ปีของทางลียงนะครับ ล่าสุดเนี่ยชองมิเชลโอลาสนะครับ ประธานสโมสรของโอลิมปิกลียงเนี่ยออกมายืนยันครับว่ามันมี2ทีมที่ให้ความสนใจ กองหน้าดาวรุ่งรายนี้นะฮะซึ่งเคยให้ความสนใจนะครับต้องย้ำกันก่อนนะครับก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เรอัล มาดริดครับก็เคยให้ความสนใจเชอร์กี้ซึ่งนักเตะรายนี้ก็ทำผลงานโดยรวมเนี่ยได้ดีด้วยครับกับทางโอลิมปิกลียงนะครับก็ติดตามกันดูนะครับว่าแมนยูจะหวนกลับมาให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดนะครับล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการผลิตแมสนะฮะผลิตแมสเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ขายกันนะครับ แล้วราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงด้วยครับเขาบอกว่าชิ้นละ12ปอนด์หรือว่า480บาทเท่านั้นนะฮะโดยที่เงินที่ขายแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับเขาจะบริจาคให้กับการกุศลทั้งหมดเลยนะครับโดยที่เขาไม่ได้แบบเอามาเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆของเจสซี่ลินการ์ดที่เอามาฝากกันนะครับแมสก็ตามนี้ฮะใครสนใจก็ไปซื้อกันได้ครับ480บาทนะครับประมาณนั้นไม่เกิน500นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับข่าวก็สิบอื่นๆนะครับอันนี้มีการเล่นข่าวมาจาก Daily Express นะฮะตอนนี้แมนยูเนี่ยเริ่มที่จะมีการมองหาตัวเลือกอื่นๆแล้วนะครับนอกจากจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ซาอูเยเกสเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่าตัวเลือกตำแหน่งกองกลางของแมนยูเนี่ยจะผุดขึ้นมาแบบเรื่อยๆอย่างเช่นล่าสุดก็มีดอนนี่ฟาเดบีกเริ่มกลับมามีข่าวนะครับ โทริโซนะครับอย่างเงี้ยนะครับเริ่มที่จะ หวนกลับมาล่าตัวอีกครั้งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่ Daily Express บอกว่าแมนยูยังคงติดตามอยู่ก็คือแมทธิอัสนอร์แมนนะครับนะเป็นนักเตะ ที่แมนยูก็เคยมีข่าวในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้ ข่าวเล่นกันออกมาว่าแมนยูคาดว่าจะมีการเสนอราคาไปในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมกันไปนะฮะนอกจากตัวเลือกหลักนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับเอนเคลโกเมสครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานจาก The Atlantic นะครับเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางเอนเคลโกเมสออกไปอีกนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับแต่ว่ามันก็เข้าใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการ ต่อสัญญาดาวรุ่งรายนี้ออกไปอีกนะครับแล้วก็เอนเคลโกเมสน่าจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 25,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับถ้าเขาเลือกที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับ ถ้าเกิดย้ายก็ จะมีข่าวกับทาง chelsea แล้วก็ทางบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจอยู่นะครับ ข่าวก็สิบอื่นๆนะครับเป็นเรื่องราวของทางอเล็กซิส ซานเชสนะครับรายงานล่าสุดจากตุตโตสปอร์ตนะครับมีรายงานกันออกมานะครับว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยได้มีการเริ่มเข้าพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะขยายสัญญาอเล็กซิส ซานเชสออกไปอีกในช่วงฤดูกาลหน้าด้วยนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็ยังคงใช้งานอยู่แหละแต่ว่าฤดูกาลหน้าก็อยากยืมตัวต่อนะครับเพราะว่าคอนเต้ก็เหมือนกับยังคาดหวังว่าซานเชสสามารถกลับมาสู่ในจุดที่สุดยอดได้หรือว่ามั่นใจในตัวของซานเชสอยู่นะครับโอเคครับก็ติดตามกันดูนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับอารอน แรมซี่ครับมีรายงานจาก Daily Mail นะครับรายงานกันออกมาครับเขาบอกว่า ยูเวนตุสเนี่ยพร้อมที่จะ โละอารอน แรมซี่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถ้าเกิดทีมใดทีมหนึ่งให้ความสนใจจริงก็สามารถ ยื่นข้อเสนอเข้ามาเจรจากันได้เลยนะครับนะแล้วก็ทีมหนึ่งในนั้นเนี่ยที่มีข่าวเป็นประจำก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับนะก็ตอนนี้เหมือนกับมีโอกาสมีช่องว่างแล้วนะครับที่จะเข้ามาเจรจาได้เพราะว่าทาง ยูเวนตุสเนี่ยพร้อมเปิดโอกาสให้นะครับ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของซาอูเยเกสนะครับหลังจากที่มีการตั้งคำถามมาเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้ฮะซึ่งทางนักเตะเนี่ยนะครับก็ออกมายืนยันครับว่ายังคงมุ่งมั่นเกี่ยวกับเป้าหมายในช่วงฤดูกาลนี้กับทางแอตมาดริดต่อไปนะครับแล้วก็ไม่ขอพูดถึงในเรื่องของการย้ายทีมด้วยนะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ